สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปชมผลงานรั้วคอนกรีตสำเร็จรูป R-Fence แบบทึบลายอิฐที่สวยงามและแข็งแรง ณ โครงการสะแกโพรง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กับสโลแกนที่ว่า รั้วทึบลายอิฐ สวยครบจบในแผ่นเดียว รั้ว R-Fence ตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงาม ความแข็งแรง และความรวดเร็วในการติดตั้ง สำหรับโครงการนี้เราได้ติดตั้งรั้ว R-Fence แบบทึบลายอิฐ ที่มีความสูงรั้ว 2 เมตร ตลอดแนวความยาว 192 เมตร ทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือ หน่วยงานของลูกค้าท่านนี้ใช้กำแพงกันดิน ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพพื้นที่ และเพิ่มความมั่นคงแข็งแรงให้กับรั้วได้อย่างสมบูรณ์แบบ สนใจรั้วคอนกรีตสำเร็จรูป R-Fence แบบลายอิฐ ที่ทั้งสวยงาม แข็งแรง และติดตั้งง่าย สวย ครบ จบในแผ่นเดียวแบบนี้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางต่างๆ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ของรั้วสำเร็จรูป R-Fence ของเราด้วยนะคะ คิดจะสร้างรั้วคิดถึง R-Fence เราคือมืออาชีพ